ครับกับสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องของเซียนนาดีสุขุทุกคนครับ ครับรอบนี้ก็มาตามหวยรัฐบาลไทยนำพ่อแต้มอีกนะครับ
เลขมงคล
ครับเลขมงคลท่านครับมาฮอดมาอยู่บ้านพ่อแต้มครับ
เอามาพันมูลบ่
มาว่าท่านหมู่แล้ว
โอ้
<laughs> ครับสวัสดีครับพ่อแต้มครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่มามาอยู่กับพ่อวิไสและกำลังวิเคราะห์รัฐบาลไทยกันครับนี่
บ่ได้วิเคราะห์ยาก
เราก็ติวเข้มติวเข้มอยู่คู่มือจนว่ามันสิบ่เอาบ่ให้เปลี่ยนเลยบ่พอ
มันจะไปไหนก็บ่ไปใส่เตะไปใส่ก็บ่ไปสี่กับหนึ่ง
เอาบาดนี้ มาเบิ่งเลขพ่อแต้มสิคือกันกับเลขพ่อวิไสบ่เราว่าสี่หนึ่ง
สิบหก
สิไปใส่
สิงหาคม
โอ้สอนนะเข้มเลย
ตัวเดียวกันนั่นแหละ
ก็เป็นสีดำ
หก เปลืองปากกาตัวนี้ผมไม่ค่อยใช้ ออกลาย
ตัวนี้มันออกอะไรอยู่
โอ้ของใหม่คือเป็นจังซี่วะ
ของไม่ฟิต
เพราะไม่ถอดยาก
<laughs>
นี่ยังก็ดัง การห้อน
ต้มน้ำร้อน
ห้อนไปก็ไปฟดออกแน่
หัวก็เสียบครับ
มันจะฟดดวงๆเนาะ เด็ก
ได้ยินว่าสูตรใหม่บ่พ่อแต้มหรือว่าสูตรจั่งใดครับ
โอ้เลขมงคลนี่ผมลงมาโดนแล้ว
บ่
เด็กมันคนเดียว
เออ เป็นปีแล้วแต่ผมลงมานี่
บ่
แต่ว่างวดเมื่อกี้นี่บ่ได้ลง
ครับ
มันยาก
ครับ
เออ
เลยเห็นเห็นมันเข้าเลยเอามาลงอีก
มันลืมสูตร
แม่นแต่ว่าเลขวิ่งเลขนั้นเขานี่เข้าตลอด
ครับ
แต่ว่าจับคู่ลางเทื่อก็หลุดอยู่
ครับ
ลางเทื่อก็เข้า
ว่า ถ้ามันเขาคู่วันคู่วันไปที่แม่แล้วหน้าเนาะขายแม่เบิดมาซื้อตะเล็ก
แต่ว่าเลขวิ่งเขานี่
เอาเงินใส่กระสอบไป
เก่งอยู่
เดี๋ยวจากนั้นครับมาใส่กระสอบไปจะซื้อเลข ไม่เห็นหัวมันหน้า ไง
เฮ็ดแหน่เพียบ่ถือพี่พอ
ไว้
เอาเสี้ยนแย่เขามาเบิ่งนำเนี่ยเสี้ยนแย่เขามาเบิ่งนำเนี่ยคือบ่เข้าตาบ่นี่
เอาเขา
อ่าพิจารณาเบิ่งกันเด้อพอวิไส
สี่หนึ่งตัวเดียว สิบสี่สิบเอ็ดนั่นแหละกับสิบแปด
เอ้า
กับหกสี่ แล้วก็สี่หก
บ่เดี๋ยวตามนี้ละตามเขาให้มานี่ละ เอาเป็นบนล่างเนาะ
ครับ
เออเอาบนล่างไม่ได้ซื้อหลายตัวดอก
อืม
เอาใช่เอาเลย บ่ผิด
พอวิไสก็หัดเขียนสีให้แหน่ ตัวงามสีให้นะ
มวยเขียน บักเขียนอ่านผู้เดียวไหม
เอฟซีว่าโอ้ยจักสิเบิ่งตัวใดแด่ เลขพอวิไสว่าซั่นว่า เลขสูตรเอาเรียกลอกสูตรบ่ได้เลย
เราดูว่าได้
<laughs> โอ้สอนไหม
เดี๋ยวคำนวณตัวนี้
ว่าเรียกมงคลไหมส่งมา
โอ้ส่งว่างสิ
แม่น
บนล่าง
สิจับเอา เออวงกับตัวนี้ห้อง
เด่นสี่ครับ
จับคู่ให้ก็เจ้าวัน มาถึงมามันก็จะได้กาแฟตัวมันถือ
ได้หลายกว่ากาแฟเนาะว่า
กาแฟ
อืม
ตัวสีแดงคือไงพี่
จับคู่อ้าวมีของพ่อวิไสอีหลี
เอาก็
สี่หนึ่ง
ก็ตัวเดียวกันเนาะ แล้วเลขสูตรเดียวกันเนาะ
ว่านี่เรียกกันตั้งหากนี่ เรียกนี่เขาให้มาตั้งหาก
คนคนละอันคนละสูตรครับ
คนคนละสูตร
มันละสูตร
อืม
เลขมงคล
สี่สอง
อันนี้ลักเจ็ด
เลขยังก็ออกตัวเดียวดอกไม่ออกตัว
อืม ว่าเฮาก็ลงตามให้เขามาให้เขาให้มาเนี่ย
อืม
สี่หนึ่งสี่สองสี่เจ็ด
เจ็ดสามงามนี่ดูพอ
เอาตัวเจ็ดสามนี่
อืม
คันไปไปล่างนี่เนาะ
เออไปยังก็สร้างหัวตัวเจ็ดสาม
อืม
ตัวสามเจ็ด บ่มันเจ็ดสามนี่เจ็ดสามสามเจ็ด มันอ่อนมันคนจริงมันห้องได้หรอกแต่ โอ้ยแต่จริงก็บอกว่าเชื่อนี่มัน
เดี๋ยวสิมีเนียนอยู่ วันนี้เรียกสามตัว
งามจะได้เจ็ดสาม
สามเจ็ดสี่ สี่เจ็ดสอง
ไม่ต้องมาเลือกขาย
ครับ กำลังลุ้นรางวัลที่หนึ่งอยู่ครับ หก เจ็ดสาม
เออนี่ตัวนี้เขาเป้าตัวตัวหกเจ็ดสาม
นั่น มีกรรมการใหญ่อาจารย์ใหญ่ครับเพิ่นมาประกบ
มูตัวนี้บอกว่าจะบ่งามสามตัวเต็งๆนี่
เบิ่ง ให้อยู่ครับ
เออกันนั่นละสองตัวนี่คู่สองคู่นี่แหละ
หกสี่หนึ่ง ครับ
ตัวหกสี่หนึ่งจี
เงียน
งามดิตัวหกสี่หนึ่ง
วันนี้พอเตรียมสิเน้นส่วนตัวเด้อมักส่วนตัว
ครับ โอ้
วงให้เลย
โอ
เลข้ที่น่าลงทุนนะ
นี่ ครับผม
จับจับตรงเขาใส่น้ำ
สองหาง ตอน เอฟ ซี มักพี่เก่า
ครับ
ครับเนาะนี่คือมักส่วนตัว
มันไปหอด มันไปหอดสิบเจ็ดอยู่เต็มมันไม่ได้สิบหก
บ่รู้พอเขาให้มาจังซี่เนาะเฮาก็
ไอ้มาสร้างแล้วตัดถิ่น
คันพ่อแต้มเรามักตัวใดก็คือ
บ่
โอกาสหลายนะครับเด้อ เอฟ ซีเด้อเพราะว่าเพิ่นก็เป็นอาจารย์
มันก็เป็นได้อยู่ มันก็เป็นได้อยู่
นักคำนวณ
เนี่ยสิบเจ็ดมัน
นะครับ
อืม
ที่มีชื่อเสียงระดับ เขตภาคอีสานนะครับ หรือว่าทั่วประเทศไทยเลย โอ้เลขสามตัว
เมื่อถึงสามตัว
เน้นหกสี่หนึ่ง
หกสี่หนึ่งหกสี่หนึ่ง
บ่บ่ได้แล้ว เอาบานนี้ เอา
ปาดงามสอไหมครับแจ่มขนาดเลย
งามบ่ อืมงามปากกาได้บ่งามเด้
<laughs> งามทั้งเลขนะครับ
ชุดนี้ซื้อว่าผิด
ฮะ
บ่ผิดดอก
บ่ผิดนั่นบ่ อืม
เด่นเด่นเด่นตัวสี่หนึ่ง
ครับ เลขมงคลประจำปีหกหกกว่าสันของพ่อแต้มนะครับ บนล่างนะครับ วิ่งสี่กับเจ็ดนะครับเด้อ จับคู่สี่หนึ่งสี่สองสี่เจ็ดนะครับ
บ่รู้เด้อ
เอียง
ฮะ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามนะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับก็ สามเจ็ดสี่ สี่เจ็ดสอง หกเจ็ดสามแล้วก็ หกสี่หนึ่งนะครับ เด่นนะครับพอเตรียมเรา เด่นเลขสามตัวให้หกสี่หนึ่งนะครับ ส่วนเลขสองตัวนี่เด่นสี่หนึ่งกับเจ็ดหนึ่งนะครับ ครับก็แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเด้อพอเตรียมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใบนั่น
อืม
ครับขอขอบคุญขอบคุณพอเตรียมนะครับเด้อที่นำเสนอแนวทางให้
อ่าไปแล้วบ่ ครับผมอ่า
เอฟ ซี
เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
ทางเส้นนาดีสุขุสุขคนได้เบิ่งได้ชมไปนำกันครับ
ครับผม ครับสุกๆมันๆครับเอฟซี
ครับไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้อง หนึ่งสี่หนึ่งกับเจ็ดหนึ่งนี่ครับเลขสามตัวคือกันนะครับหกสี่หนึ่งครับ ครับฝากไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ ทางนี้ก็เป็นพอวิชัยครับพอวิชัยพอวิชัยมักตัวใดครับ
มาสี่หนึ่ง
อ้าวมันคือกันกับเถอะ
สี่หนึ่งแปดหนึ่ง
<laughs> จะว่านั่งกันนำกันเด้อ <laughs> บ่คุ้มคุ้มมักบ่แม่นนะครับเลขพอวิชัยครับนั่น
เอา เสียนอย่างสิเด้
เอามาไงเบิ่งแหน่พอสี่หนึ่ง
เออ นี่เด้ เด็ดได้สี่หนึ่งเด้อนี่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 
นี่แหละครับต้นตำรับนี่โค้งเขต
หกสี่หนึ่ง
อุดรธานีนะครับ นี่แหละพ่อวิชัยล้านแตกครับเพิ่นกระเด็นหนึ่งสี่สี่หนึ่งคือกันบ่พอ
เออ สี่หนึ่งกับสิบแปด
ครับโอ้ได้สองตัวได้เรียกคลิปเดียวได้สอง มองเลยครับ
จะไปซื้อหลายตัวจะซื้อเล่นไปได้เงินทั้งเก่าบนล่างรถเด้อ
ครับ ครับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ